สวัสดีค่ะ คนที่เลือกเพชรคริสตัลสีชมพู เช็คสภาวะจิต สำหรับสายปฏิบัติทั้งหลายนะคะ มาดูกันเลยนะ ว่า สภาวะจิตตอนคุณสวดมนต์ไหว้พระ หรือว่าการนั่งสมาธิเนี่ย ตรงนี้เป็นยังไงบ้างนะ อันนี้เราดูให้ สำหรับคนที่ สวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธินะคะ แต่ว่าถ้าใคร ไม่ได้ทำตรงนี้ก็ดูได้เนาะเพื่อเป็นแนวทางนะคะ เผื่ออยากจะเผื่อมีได้อะไรดีๆไปในตรงข้างในนี้นะ ก็ดูได้นะคะ ขอไพ่สีใบนะคะ ขอดูสภาวะจิตของคุณหน่อยค่ะว่า ระหว่างที่คุณสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิคุณเป็นยังไงบ้าง สามถ้วยหนึ่งไม้เท้า หนึ่งถ้วย Judgment ขอไพ่ขยายไพ่ Judgment นะคะ ขอไพ่ขยายไพ่ Judgment อีกหนึ่งใบค่ะ ขอไพ่ขยาย ไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะ ขอไพ่ขยายไพ่ สามถ้วยค่ะ ขอไพ่ขยายไพ่ Queen of Cups ค่ะ ไพ่กองนี้ ไพ่ปิดจบด้วย The High Priestess The High Priestess ก็ รู้อยู่แล้วถ้าใครอ่านไพ่ทาโร่ก็จะรู้อยู่แล้วว่าไพ่ The High Priestess เป็นไพ่ ราชินีพระจันทร์หรือว่าไพ่ หรือว่าอ่าน อีกอย่างก็คือไพ่นักบวชหญิงนะ เนี่ย ก็แล้วแต่คนเรียกอ่ะ บางคนก็เรียกว่า ราชินีพระจันทร์ บางคนก็เรียกว่า นักบวชหญิง แต่ตอนนี้เรากำลังดูสภาวะจิตของคนที่ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิอยู่ดังนั้นไพ่ The High Priestess ชัดเจนเลยว่า คุณมี Intrusion Spiritual Insight ไพ่ The High Priestess ส่วนใหญ่ไพ่ The High Priestess ก็จะทำ องค์ประกอบทุกอย่างของการปฏิบัติเนี่ยคือแบบจะทำครบ ทำครบทุกกระบวนการมีการสวดมนต์ไหว้พระมีการนั่งสมาธิแล้วก็มีการ อุทิศบุญกุศลให้กับ เจ้ากรรมนายเวร ใครก็ตามญาติกาเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรทั้งหลายคนในครอบครัว คนในที่ทำงานหรือว่าที่ไหนก็ตามหรือว่าหัวหน้าเจ้านายสามีภรรยาคุณให้หมดเลยนะ เวลาที่คุณอุทิศบุญกุศลเนี่ย คุณให้หมดเลยอ่ะ นะ บางคนแม้แต่ลูกค้าคุณก็ให้นะ คุณอุทิศให้หมดเลยอ่ะ นะ เนี่ยคุณอุทิศให้ใครสารพัดเลยอ่ะเนี่ยเด็กก็มีผู้ใหญ่ก็มีใครบ้าง มีหมดคุณอุทิศให้หรือแม้แต่ จิตวิญญาณ เนี่ยคุณก็ให้คุณอุทิศบุญให้หมดเลยอ่ะ เนี่ยมีการกรวดน้ำด้วย เราเห็นว่าคุณ มีการกรวดน้ำด้วย แต่กองนี้เราว่าอาจจะกรวดเปียกด้วยนะ กรวดเปียกเลยแบบว่ากรวดน้ำลงดินเลยอะไอ้กองเนี้ย ความรู้สึกอะเหมือนแบบกรวดลงดินเลยอะเนี่ยเพราะว่านั่งใกล้น้ำมากอะตรงเนี้ย เนี่ยแล้วมีอันนี้เพิ่มด้วยอะ แต่ช่วงเวลาที่คุณปฏิบัติธรรมคุณก็จะคิดมักจะคิด ในเรื่องไม่ว่าจะ ช่วงระหว่างการสวดมนต์หรือว่าการนั่งสมาธิของคุณคุณมักจะคิดในเรื่องของ คิดในเรื่องของ คนที่คุณรักเนี่ย The Emperor เนี่ยคนที่คุณรักเนี่ยคุณจะคิดถึง จิตมันจะแวบไปคิดถึงคนที่คุณรักคนนี้ แล้วก็คุณก็จะคิดถึง เรื่องงานของคุณเรื่องเงินของคุณ คุณจะคิดว่าจะทำอะไรใหม่ๆเพิ่มนะเพื่อจะได้มีเงินก้อนใหญ่อย่างนี้เพื่อจะได้มั่นคงในเรื่องการเงินแบบนี้ เพื่อจะได้เป็นควีนถือเหรียญแบบนี้คุณคิดอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของไอเดียในการทำงานใหม่ๆของคุณตรงนี้ คุณจะแบบในระหว่างการนั่งสมาธิคุณจะคิด ไอเดีย หรือว่า ไอเดียใหม่ๆคุณอาจจะ ปิ้งออกมาตอนที่คุณนั่งสมาธิก็ได้ตรงนี้ นะไอเดียในการทำงานในอะไรต่างๆของคุณหรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆหรืออะไรใหม่ๆของคุณมันจะออกมาช่วงเวลาเนี้ยช่วงเวลาที่คุณมีสมาธิ ช่วงเวลาที่คุณดูจิตดูใจตัวเองตรงเนี้ยคุณจะ เนี่ยมีไอเดียในการทำงานขึ้นมาเลย ไอเดียในการหาเงินเนี่ย ไอเดีย แล้วก็บางทีคุณก็จะไปคิดถึงในเรื่องของครอบครัวของคุณ นะอันนี้ไม่ได้โฟกัสที่ใครเป็นคนในครอบครัวหรือว่าคนในที่ทำงานของคุณตรงนี้คุณก็จะคิดถึง แล้วก็คิดถึงเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรที่ดีของคุณเนี่ย คุณก็มีการคิดถึง นะตรงจุดนี้นะความสุขอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคิดถึง แบบคิดถึงลูกคิดถึงหลาน อย่างนี้ก็ได้นะ นะ คิดถึงช่วงเวลาที่คุณแบบ Happy Time Celebration น่ะคุณคิดถึงหรือว่าในการ Reunion ของคุณก็คือคุณคิดถึงในช่วงเวลาที่คุณได้พบได้เจอ เพื่อนฝูงกัลยาณมิตรญาติหรือว่าใครก็ตามที่มาพบมาเจอคุณอย่างเงี้ยคุณแบบจิตมันแวบไปคิดถึง คน เหล่านี้นะ นะแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งดีๆแหละแต่ว่าการนั่งสมาธิเราก็นั่งเพื่อว่าให้เราแบบ สงบจิตสงบใจใช่ไหมแต่ว่าคุณจะมี สภาวะจิตอย่างนี้อยู่ แต่ว่าการนั่งสมาธิของคุณมันทำให้คุณแบบ เขาเรียกว่าอะไร กิจการงานของคุณมันมั่นคงขึ้น หรือว่าความเป็นผู้นำของคุณมันจะมี power มากขึ้นตรงเนี้ย นะส่งผลให้ ความเป็นผู้นำของคุณมันมี power ดีขึ้น พลังงานมันยิ่งใหญ่มัน คือระดับ The Emperor เนี่ย คือเป็นไพ่ ตำแหน่งหน้าที่การงาน ก็คือผู้คนจะเคารพนับถือในตัวคุณ มันจะ คือยังไงอะมัน ส่งผล คือมันส่งผลต่อหน้าที่การงานของคุณด้วยการนั่งสมาธิตรงเนี้ย นะแล้วก็ความสำเร็จในเรื่องของการเงินของคุณด้วยแล้วก็ไอเดียในการทำงานของคุณด้วยตรงเนี้ย นะ ผู้คนจะเชื่อมั่นเชื่อถือในตัวคุณแล้วก็เคารพนับถือในตัวคุณแล้วก็คุณจะมี power มากๆในกิจการงานของคุณตรงนี้เป็นระดับ The Emperor เลยอะเป็นผู้นำอะ เป็นผู้นำแบบขั้นสูงสุดนะ The Emperor เนี่ยนะ ถ้าเป็นระดับเจ้าของกิจการก็แบบ ใหญ่สุดอะบนสุดนะ ใหญ่กว่า King ก็ The Emperor ไงใหญ่สุดแล้วอะเนี่ย พลังยิ่งใหญ่สุดอะ นะ บางคนก็อาจจะคิดถึง คนต่างชาติก็ได้เนาะ The Emperor หรือว่าคิดถึงเรื่องหน้าที่การงานก็ได้ในตรงจุดนี้ถ้าใครที่แบบว่า ระหว่างการนั่งสมาธิหรือว่า ในช่วงระหว่างที่คุณแบบ กรวดน้ำอุทิศบุญกุศลตรงนี้คุณอาจจะมีการ จิตของคุณไปคิดถึงคนคนนี้นะคะแล้วก็มีการ แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลของคุณไปถึงกับคนไปถึงคนคนนี้ด้วย ไปถึง The Emperor นี้ด้วยนะคะ หรือการกรวดน้ำของคุณจะทำให้หน้าที่ตำแหน่งการงานของคุณมันดียิ่งยิ่งขึ้นไปเนี่ยการอุทิศบุญกุศลของคุณเนี่ยนะ จะทำให้เซนส์ของคุณแรงขึ้นไปอีกที่คุณเคยแบบว่าไม่ค่อยมั่นใจเนี่ยคุณจะแบบว่า คือคุณจะเซนส์ของคุณมันจะ สามารถเชื่อมต่อพลังงานได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปกับ Spirit Guide เนี่ยตรงเนี้ย ความรู้ของคุณจะสูงขึ้นตรงเนี้ย นะ นะคะ คุณจะมี intrusion ญาณหยั่งรู้ตรงเนี้ยคุณจะแบบว่าลึกซึ้งขึ้นอ่ะ ตรงเนี้ยนะคะ โอเค มาดูกันต่อว่า มาดูซิว่าครูบาอาจารย์มีคำแนะนำอะไรให้กับคุณเพื่อให้คุณมีสภาวะจิตที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปขอไพ่หนึ่งใบค่ะ passion ก็คือการที่คุณ ทำสิ่งนี้ ด้วย ความรู้สึกดีๆทำด้วยความรัก ทำด้วยความใส่ใจของคุณเนี่ย แต่ถ้าใครทำตรงจุดนี้อยู่แล้วมันก็คือคุณมาถูกทางแล้วนะ อย่างเช่นเวลาคุณอุทิศบุญกุศลให้กับผู้อื่นอย่างเงี้ย คุณอุทิศให้ด้วยใจอ่ะ ให้ด้วยความรักให้ด้วยหัวใจของคุณจริงๆอย่างเงี้ย คุณอุทิศออกมาจากใจจริงของคุณอย่างเงี้ย ตรงนี้สภาวะจิตของคุณก็จะสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ มาดูกันต่อ ครูบาอาจารย์มีคำแนะนำอะไรให้กับคุณเพิ่มเติมเพื่อให้สภาวะจิตของคุณสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้เรารู้สึกว่า ถ้าคุณจะสวดมนต์ไหว้พระอะไรอย่างเงี้ย ก็คือไพ่ใบนี้ passion บ่งบอกถึงความชอบ อะไรอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะไปเลือกบทสวดที่คุณรู้สึกว่าคุณชอบ คุณรู้สึกว่าคุณสวดบทนี้แล้วคุณสบายใจคุณก็ ไปคัดสรรไปคัดเลือกมาก็ได้ เพราะว่าตรงนี้มันอยู่ที่ความสบายใจด้วยนะ การปฏิบัติในตรงจุดนี้นะคะมันต้องอยู่ที่ความสบายใจของคุณด้วยอย่างบางทีบางบทสวดมนต์หรือว่า ประมาณนี้ ครูบาอาจารย์คนนั้นคนนี้เขาก็แนะนำแต่สำหรับคุณคุณรู้สึกว่าคุณสวดบทนี้แล้วคุณแบบรู้สึกว่าไม่คลิกไม่รู้สึกว่ามัน รู้สึกไม่ค่อยโอเคอย่างเงี้ย ครูบาอาจารย์ก็เลยบอกว่าคุณก็เลือก แบบที่คุณมี passion สิแบบที่คุณชอบสิ ก็คือเลือกปฏิบัติในแบบที่คุณแบบ ที่คุณชอบอะ ที่คุณชอบแบบไหนก็คุณก็เลือกบทสวดหรือว่าการปฏิบัติในแบบของคุณนะ ก็ไม่ต้องก็คือให้คุณมีความยืดหยุ่นกับตัวคุณเองอะไม่ต้องไป ตามใครอะคุณก็ เลือกปฏิบัติในแบบของคุณได้อยู่แล้วเพราะว่าคุณเป็น Queen of Cup เนี่ยคุณพิจารณาเองได้อยู่แล้วว่าบทสวดมนต์แบบไหนที่เหมาะกับคุณอย่างเงี้ยคุณทำแล้วดีก็คือเหมาะกับคุณนะส่วนคนอื่นเขาทำแบบของเขาแล้วเขาดีมันก็เป็นของเขาไง คนเรามันไม่เหมือนกันไง ใช่ไหม เหมือนเวลาเรากินส้มตำแล้วมันนะอร่อยแล้วฝรั่งเข้ามากินฝรั่งบางคนมากินแล้วมันไม่อร่อยอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่คนไงมันชอบไม่เหมือนกันคนเราการสวดมนต์หรือว่าการนั่งสมาธิเหมือนกันนะแต่ละคนน่ะจะใช้เวลาไม่เท่ากันหรือว่าบทสวดมนต์เหมือนกัน ก็อาจจะใช้กันคนละบทสวดอย่างเงี้ยก็แต่ว่าสรุปแล้ว เราก็สามารถไปถึงเป้าหมายได้เหมือนกันนะ ประมาณนี้แหละไพ่ใบนะ อ้าว โอ้โหยัง ครูบาอาจารย์แบบค่อนข้างที่จะแบบว่า นะ ก็ชัดเจนเลยนะไพ่กองเนี้ยครูบาอาจารย์บอกว่า ground yourself นะ เวลา นั่งสมาธิเนี่ยพยายามแบบ อย่าใจลอยนะคะ เราก็ ลืมพูดไปนะด้วยความที่เราตอนอ่านไพ่เราลืมพูดนะครูบาอาจารย์ก็เลยเนี่ย ต้องการให้เราบอกคุณว่าตอนนั่งสมาธิ การสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิของคุณอย่าใจลอยนะโดยเฉพาะตอนนั่งสมาธิอย่าใจลอยนะพยายาม ground yourself นะพยายามแบบ ดึงจิตดึงใจของคุณ ลงมาตรงนี้ ground yourself เนี่ยนะให้จิตมันหนักแน่นลงมาตรงนี้นะอย่าให้ใจลอยไปเนี่ยในภาพหน้าไพ่ตรงนี้ก็แบบใจลอยอยู่นะเนี่ย ควีนถือถ้วยเนี่ยเห็นไหม ใจมันลอยอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยอันนี้ไพ่ถ้วยเนี่ยก็ลอยอยู่ตรงนี้เหมือนกัน ก็ใจลอยเยอะเหมือนกันก็แบบจิตก็ลอยไปคิดถึงตรงนั้นตรงนี้ แต่เราก็พูดอยู่นะว่าคุณแบบ ชอบไปคิดถึงเนี่ยตรงเนี้ยใช่ แต่ว่าอันนี้ครูบาอาจารย์มาย้ำ คนอ่านไพ่ก็ลืม <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยเนาะคนอ่านไพ่ ก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะคะ ที่ก็ ทำถูกบ้างผิดบ้างนะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วย นะคะก็ยังไงก็ตามครูบาอาจารย์ก็มาเน้นย้ำ ให้เราบอกคุณว่านะตอนนั่งสมาธินะ อย่าลืม ground yourself นะเป็นคนติดดินพยายามนั่ง ที่พื้นนะพยายามนั่งที่พื้นบ้านเราเนี่ยแหละพื้นบ้านพื้น เนี่ย คือแบบ คือครูบาอาจารย์แบบ คือไม่อยากให้นั่งที่เก้าอี้อ่ะ อยากจะแนะนำให้นั่งที่พื้นก็จะดีมากตรงเนี้ย ถ้าทำได้นะก็ถ้าพอจะหา พื้นที่ได้พยายาม ถ้าพื้นมันเย็นหรือว่ายังไงก็ตามเอาผ้ามาปูมารองก็ได้นะแล้วค่อยนั่งนะ ถ้ารู้สึกว่าพื้นมันแข็งหรือว่าพื้นมันเย็นเอาผ้าเอาเบาะอะไรมารองแล้วก็นั่ง พยายามนั่งติดพื้นดิน ไม่ต้องไปดินเป็นพื้นเป็นดินเป็นอะไรหรอกพื้นปูนพื้นบ้านของเรานี่แหละนะแต่ว่าพยายามนั่งให้มันติดพื้นน่ะ ตรงนี้นะ แต่ว่าหลักๆใจความไพ่ใบนี้ก็คือ ground yourself ก็คืออย่าเป็นคนใจลอยแล้วก็ให้เป็นคนติดดินเข้าไว้นะตรงนี้ครูบาอาจารย์มาแนะนำผ่านหน้าไพ่นะคะเพื่อว่าให้สภาวะจิตของคุณสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะโอเคสำหรับคนที่เข้ามาดูไพ่กองนี้ก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะคะขอให้คุณสุขสมหวังในความรักนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกพีระมิดนะคะ มาดูกันเลย เช็คสภาวะจิตสำหรับสายปฏิบัติทั้งหลายนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณเป็นยังไงบ้างนะในระหว่างการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิของคุณ คุณมีสภาวะจิตยังไงบ้างนะขอไพ่4ใบนะคะ อันนี้ใครที่ไม่ได้ปฏิบัติในตรงจุดนี้ถ้าเข้ามาดูก็ อาจจะ เป็นแนวทางในการปฏิบัติก็ได้นะ ขอไพ่4ใบ7ไม้เท้า คุณเป็นคนที่ มีความพยายามสูงนะคุณJudgment แล้วก็ไพ่5ถ้วยแล้วก็ไพ่10ถ้วย ระหว่างปฏิบัติคุณจะมักจะคิดถึงเรื่องแบบ เรื่องที่ผิดหวังเสียใจเนาะ แต่ว่าคุณเป็นคนที่แบบว่า คุณอาจจะมีการ สวดภาวนาอธิษฐานจิตให้ผู้คนรอบข้างสรรพสิ่งสรรพสัตว์ ทุกผู้ทุกคนทุกๆนามใครก็ตามที่คุณอธิษฐานจิตตรงนี้คือคุณแบบ ที่คุณสวดภาวนาให้กับ ผู้คนเหล่านี้ไม่ว่าจะใครคนในครอบครัว คนรักเก่าเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรใครก็ตาม โดยเฉพาะคนในครอบครัวคุณจะแบบว่า สวดภาวนาให้แบบว่า ให้คนในครอบครัวมากๆเลยตรงนี้นะ เป็นการแบบเนี่ย สวด เขาเรียกว่าอวยพรอ่ะเป็นการอวยพร ขอไพ่ขยายไพ่7ไม้เท้าหน่อยค่ะ ยังไม่เห็นการนั่งสมาธิมาแล้ว Queen of Swords ห้าดาบ ไพ่ Judgment ห้าดาบ ไพ่ ห้าถ้วย สามไม้เท้า ขอไพ่10ถ้วย ขยายไพ่10ถ้วยหน่อย King of Pentacles คือคุณเนี่ย มีการนั่งสมาธิอยู่เนาะนั่งอยู่ นั่งอยู่ นั่งอยู่เพราะว่ามี Queen of Swords นั่งสวดมนต์ มีการนั่งสวดมนต์ แล้วก็มีการนั่งสมาธิ อุ้ย แต่ว่าใครที่ไม่ได้มีการสวดมนต์ทำไมเราเปิดขึ้นมาไพ่ Inclusion ตรงนี้ มีนัยยะอะไรนะ เดี๋ยว อันนี้เป็น